ชิมชิม
ชิมปลาหมึกกันนะจ้าเด้อ
จ้า เอา ลองเบิง
จีจ้าคุณ
เป็นไหนรสชาติเป็นแบบไหน
สุดยอดค่ะเปรี้ยวเผ็ด
มีเบิดทุกรส
หวาน
เปรี้ยวเผ็ดหวานครบรสเนาะ
จ้า
ครบรสเลยพี่น้อง ครบรสย่ำเลย ป้าดพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าราดหน้า
เอาก็มีแดงสิ ราดหน้าทะเลรวม
ราดหน้าทะเลรวม
ร้านหน้ามีกรอบทะเล
ราดหน้ามีกรอบทะเลรวมป้าดพี่น้องมึง
ตะกี้ร้านเพิ่นอยู่ซื่อนั่นเพิ่นกินดีอยู่
เบิ่งถ้วยเนี่ยเหรอ ปฏิโทสายลุยเฮาเด้อพี่น้องมือนี่
จ้า นั่น
มาเข้าเมือง
มาเก็บเห็ดจ้า
มาเข้าเมืองเข้าหน้าพี่น้องเอ้ยมาหากินป้าดมาถ้วยใหญ่คักแท้
ซุ่มอาวุโสหน่อยเสียวละ
ถ้วยถ้วยละจักบาทยวน
เอาไปเออเอาเดี๋ยว
สิบบาท
ป้าดพี่น้องว่ามันถ้วยละร้อยมึงเนี่ยปฏิโทปฏิโท
คนเคียงปรุง
สุดยอดเลยพี่น้องถ้วยละหกสิบบาทพะนะป้าดแม่นอีหลีบ่
แม่น
บ่น่าเชื่อเลยพี่น้อง
กันทะเล
บ่
หมาหมูหมักซื้อห้าสิบ
ต้องปรุงเลยคุณคุณคุณณัฐพรมันสั่งไปหัววันนั้นตรง แม่นมองมือเฮามา
อืม ปาดปาดปาดพี่น้อง สุดยอดสุดยอด
เอาไปยังขึ้นมากันสดเลย
โอ้ย ปรุงแล้วบ่
สดซิมซะก่อนอะไร
หนูบ่ปรุงจักเที่ยหนูมา
กันเที่ยอยาก
แซ่บแล้ว
อืม
น้ำตาลบ่มีบ่เดี๋ยวไปหา
อันนี้สั่งคือกันบ่พ่วง
นี่น้ำตาล
จ้าคือกันเบิดเลย
อันนี้เป็นอ่าราดหน้าหมูกรอบ
ทะเลรวมจ้า
มีกรอบมีกรอบทะเลร่วม
หมู มีกรอบ ราดหน้ามีกรอบทะเลรวมพี่น้อง
หมูหมัก
ถ้วยละหกสิบบาทพะนะบ่น่าเชื่อเลยพี่น้อง
เป็นแต่กินเบิดบ่ยายลี
ปาดปาด บ่บ่มันหลาย
แซ่บ
เยอะไม่เยอะเนาะ
เบิด
บ่
ทำกินอยู่พารากอน
เอาเอาเอาสมองใส่เลย
บ่ต้องปรุงแม่นบ่
อืม
คันหนูเด้อหนูบ่ปรุง
นี่ใส่นี่หน่อยๆแซ่บ
ขั้นหนูน่ะต้องปรุงใส่แบบน้ำตาลนิดนึง
สิใส่น้ำตาล
ใส่พริกนิดนึง
ถ้าเจ้ามาขายถือคักแท้พี่น้องเนี่ย
ลืมเรื่องนี้ว่าใส่
ถ้วยบักใหญ่
เอาสี่
เอาเหลือถ้วยหนึงแล้วจ้า
โอ้คนเฮ็ดอยู่ลืม
ถ้วยถ้วย เอาซิมมึงก่อนพี่น้องคันมันคันบ่ได้ขมก็สิบ่ปรุง
นั่งอ่ะ ซุ่มน้อยๆ ฝึกงานอยู่นี่ก็มากินแต่นี่ละสองงานนี่ แม่บอกหนูแน่
บ่ปรุงเลยบ่พี่
แม่บอกหนูแน่
บ่ปรุงเลยพอดีเลย
งวดที่แล้วก็บ่ปรุง
ราดหน้ามองได้แซ่บมันว่า
คือกินนั่น บะหมี่ น้ำเฮาเด้อ แม่นค่ะบ่ต้องปรุง ไปกินบะหมี่ดองข่อยก็บ่ปรุงจักเที่ย คนมีแต่หัวว่าข่อยบ่ปรุง บาดนี้บ่แม่นแต่ข่อยเด้
นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง
อีดา ฮู้ว่าข่อยไปอยู่บ้านแม่มันสั่นข่อยมันก็บ่ปรุงเด้
กุ้งเด้งๆ
อืมนี่ใส่น้ำนี่กินพอดี
ได้แต่น้ำส้มกับน้ำตาลพอเลย
ใส่พริกนิดนึง
ขอกระดาษในอยจ้ะ
ใส่แต่พริกดองพริกแดงเฮาไปกินพารากอนใส่แต่พริกดอง รสเดียวกัน
หวานแบบ
เที่ยงนอน
แต่ว่าน้ำใส
เขาเจ้ามีสูตร
น้ำน้อย
เขาเจ้ามีสูตร
เอาน้ำส้มใส่จังหน่อยก่อน
ใส่โลด
ๆจ้า
จ้า
กุ้งเบิดติ
เดี๋ยวให้จื้อไว้มื้อหน้าจะมาเอากุ้งให้เด้อ
เออ
อืมแม่จะมาเอาไหม
แม่มาทุกมื้อเลยติ
ของลุยตุน
จ้า
กุ้งเบิดพะนะพี่น้อง
จ้า
ป้าดเบิ่งถ้วยเบิ่งถ้วยพี่น้องเบิ่งถ้วย
เอาเลยค่ะปลาหมึก
ถ้วยใหญ่มาคือมาอีหลีพี่น้อง
กินหอพริกกินหอพริกลุยดาวก็แพงเนาะ
เอาพริกแกงเดียวมันจะแซ่บ
แม่นนี่แหละเอาพริกใส่จักหน่อย แนวอื่นบ่ต้องปรุงเลย ความนัวก็พอดีความหวานก็พอดี จ้ะพอดีเบิดแต่ว่า เราอยากให้มันเผ็ดจักหน่อยเราก็ใส่พริกจักหน่อยพี่น้อง
มันจะมีรสชาติจักหน่อยใส่พริก
จ้ะรสชาติมันสิได้ดีขึ้น มาเด้อพี่น้องร้านนี้เพิ่นอยู่เสเด้อพี่น้อง อยู่เสลภูมิเฮานี่ล่ะ
ราดหน้าหมูหมัก
หยังก่อ
ราดหน้าหมูหมัก
ไปหาเก็บเห็ดหากิน
ราดหน้าหมูหมักพี่น้องร้านเพิ่นชื่อร้านเพิ่น
ไปหาเก็บเห็ดหากินเที่ยวก่อนก็ไปกินนั่นอยู่ยโส เที่ยวนี้มากินเส
ออกจากป่าเห็ดมาได้นี่พี่น้อง ไปเก็บเห็ดออกจากป่าเห็ดมากับมาแว่ มาแว่กินสักก่อน
อย่าลืมเด้อยังเหลือยำ
เหลือย่ำอยู่สั่งย่ำอยู่พี่น้อง
จะฟัง
ย่ำทะเล ย่ำทะเลร่วม โอ้นี่ไงรสชาติเด็ดเด้เพิ่นว่า
อืมเอา
เอานี่เฮายกอันนี้ออกจ้ะ
สูงเฮ็ดแซ่บ
ร้านนี้ไม่ต้องห่วงอร่อยมากได้เยอะด้วยค่ะ
ป้าด อันนี้จานนี่จักบาทเนาะ แปดสิบบาทป้าดที่โทษพี่น้อง
จิ้มกันเด้อจิ้มกัน
มีตั้งแต่
นอก
โอ้โหบอกป้าดผู้เฮ็ดพ่อครัวเพิ่นแม่ครัวเพิ่นก็สวย
ในโอ้ในโฮเลยมันบอก
ป้าดพี่น้องมื้อนี้แปดสิบบาท ฮะ เออก็จังว่าแม่ครัว แม่ครัวเพิ่นก็โอ้ยพี่น้องมึงแน่มึงแน่มึงแน่ อันนี้ยำทะเลรวมยำรวมพี่น้อง
ชิมเหมือนกันเลยจ้ะ
หมึกเอาสิมึง อ่ายำรวมเด้อมีหมูย่อนำ จังใด
จาดค่ะจาดมาก
รสชาติ รสชาติโอเคบ่
ตื่นตาตื่นใจเลยบอก
อืมพี่น้องมึงแน่ยำจานเบิ่มเริ่ม จานเบิ่มเพิ่นว่าโอ้โหติ
ซืนเลยแต่ราดหน้าก็บ่แห้ง
ร้านเพิ่น
โอ้โห
อันนี้เป็นอ่าเมนูแนะนำเพิ่นเด้นี่พี่น้อง
ราดหน้า ราดหน้า
แม่นบ่
อืม
อืมเมนูแนะนำเพิ่นพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นจังได
แซ่บค่ะ
แซ่บ
จวดจาดเลยบ่
เปรี้ยวจ้า
จวดจวดพี่น้อง
ทำกันเด้อ
ยำนี่นึงมันต้องออกรสชาติเปรี้ยวเนาะ
แม่
เปรี้ยว
เปรี้ยวหวานแล้วก็
เปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวเผ็ดหวาน
เผ็ด จ้ะ
ปลาหมึกที่ราดหน้าเพิ่นก็กรอบแซ่บแซ่บ
อันนี้ยำรวมพี่น้อง สุดยอดบ่ สุดยอดเอา น้อมซิมไหมน้อม
ถ้าแซ่บกว่านี้อยู่
เอาซิมอันนี้ซะก่อน
ข้าวแซ่บก็มี
ซิมยำซะก่อน
อืม
เป็นจังใดเอาตุนซิมตุน ชิมชิม
ชิมปลาหมึกกันนะจ้าเด้อ
จ้า เอา ลองเบิง
จี๊ดจ๊าดเลย
อืม
เป็นไหนรสชาติเป็นแบบไหน
สุดยอดค่ะเปรี้ยวเผ็ด
มีวัตถุรส
หวาน
เปรี้ยวเผ็ดหวานครบรสเนาะ
จ้า
ครบรสเลยพี่น้อง ครบรสย่ำเลย อุ้ยคักคักคักพี่น้อง นี่ ออกจากป่าเห็ดมากอะ มาแวะกินซะก่อน จังสิพากันกลับ มามากินน้ำกันพี่น้อง มาแวะเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางเส กีจัดนี่กำลังสิจ้านี่อันแม่ครัวเพิ่น จ้า อ่า
แล้วว่ายังไง
อันนี้
ฝีมือสุด
จ้า
มาซิมเด้อจ้าเด้อสุดๆเลย
อืม แม่ครัวใหญ่ๆบึ้มบึ้มนี่ล่ะ อ่ะมาแวะมาแวะชิมได้เด้อพี่น้องอยู่เสนี่ล่ะจ้า
แม่ครัวมาตะพารากอนเด้อค่ะ
บ่
จ้า
เพิ่นว่าบ่
รถรถ
อ๋อจ้าจ้า
รสชาติเดียวกัน
รสชาติเดียวกัน มามามากินน้ำกันพี่น้องเบิ่งพี่น้องมันได้หลายหลายกินบ่เบิด อิ่มแล้ว นี่ คักแต่นี่แหละสุดยอดเลยพี่น้องยำรวม แซ่บ ตัวนี้ก็บ่ปานใด อืม มันได้หลายพี่น้องกินบ่เบิด อืม มาเด้อมากินเด้อพี่น้องเอ้ยจะมันแซ่บคักแซ่บแน่ เตาคักร้านนี่ สุดยอดอีหลี